สวัสดีครับกับผมบ่าวเฒ่าเล่าเรื่องรายงานตัวครับ คือวันนี้จะมาพูดกันถึงอาการที่แสดงเวลาที่เราสวดมนต์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสวดมนต์แล้วนะครับ ถ้าเราสวดมนต์แบบถูกวิธีนะครับ อานิสงส์ตรงนี้จะได้ขณะที่สวดแล้วก็หลังจากที่สวดทันทีนะครับ ไม่ต้องรอห้าวันเจ็ดวันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มาพูดถึงอาการนะครับในของการสวดมนต์ตรงนี้นะครับ บางคนก็จะมีอาการหาวนะครับหาวแหบเสียงแห้งคอแห้งนะครับ มีอาการขนลุกขนพอง หรือว่าจะเป็นอาการลมตีเลอ เหมือนจะเลอกระอักกระอ่วนแบบเหมือนจะอ้วกอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วอาการพวกนี้นะครับเกิดขึ้นก็เพราะว่าบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะครับต้องพูดก่อนว่าเสียงการเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาเนี่ยมันเป็นคลื่นเสียงเล็กๆนะครับที่มีอานุภาพสูงมากนะครับสำหรับกายละเอียดเขาจะได้ยินเสียงนี้นะครับ บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพอได้ยินเสียงนี้นะครับเขาก็จะตามเสียงนั้นมา เพื่อที่จะมาทับร่างเรานะครับ โดยที่ต้องการส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้ร่วมกันทำบุญกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมนางฟ้าเทวดาลูกเทวานางไม้นะครับ เจ้าที่นะครับ ก็จะมานั่งข้างๆเรานะครับ เพื่อที่จะรับผลบุญส่วนบุญตรงนี้นะครับ เราถึงมีการอาการอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ เขาจะมาอนุโมทนาบุญกับเรานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อาการแบบนี้ไม่ต้องกลัวท่านทำถูกแล้ว มีอาการแบบนี้คือถูกแล้วนะครับ เพราะว่ากายหยาบของเราเนี่ยไปกระทบกับกายละเอียดของท่านเหล่านั้นนะครับ มันจึงเกิดอาการพวกนี้ขึ้นมานะครับ ท่านไม่ต้องตกใจ ท่านทำถูกแล้วครับ มาถูกทางแล้วนะครับ ครับแล้วก็มาพูดถึงการสมาทานศีลห้ากันต่อนะครับ คือพูดถึงการสมาทานศีลห้าเนี่ย ตัวผมเองแล้วก็เท่าที่เราร่ำเรียนมานะครับ เท่าที่ได้ยินมาก็สำคัญนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับสมาทานศีลห้าทุกครั้งเวลาที่มีการสวดมนต์นะครับ เพราะว่าสามารถทำได้ทุกวันนะครับ ที่ไหนวันละกี่รอบก็ได้นะครับ ยิ่งทำบ่อยยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็มีการสวดมนต์ทุกครั้ง ก็อยากแนะนำให้มีการสมาทานศีลห้าทุกครั้งนะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะทำทุกครั้งก่อนนอนนะครับ อย่างน้อยๆเลยเนี่ยศีลก็จะเป็นเกราะคุ้มครองตัวเรานะครับ เหมือนเป็นเกราะคุ้มตัวเราได้ทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าศีลขาดไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าเราถึงศีลเราจะขาดหนึ่งข้อหรือสองข้อก็จะมีสี่ข้อสามข้อเป็นเกราะคุ้มครองเราอยู่นะครับ แล้วก็พุทธคุณของการ สมาทานศีลนะครับ จะทำให้เราเจอแต่สิ่งดีงามนะครับ เจอแต่สิ่งดีงาม ทั้งวันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย การสวดมนต์จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับ จะได้อานิสงส์อยู่แล้ว อยู่เพียงแต่ว่าตัวเรารู้หรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับ เสียงเป็นเสียงทิพย์ ก่อนที่เราจะสวดมนต์บทอื่นนะครับ ก็เหมือนการออกไปติดต่อใครสักคนหนึ่ง ถ้าเราอาบน้ำแต่งตัวให้สวยงามนะครับ เราก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ เขาก็จะมองเห็นความเป็นสง่าราศีของเรา ไม่ใช่มอมแมมเข้าไปหาใครนะครับ เขาก็จะหนีเราไปหมดนะครับ หลักการอีกอย่างของการสวดมนต์ก็คือจะต้องสวดเสียงดังฟังชัดนะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราเข้าไปดูได้นะครับ ที่ผมเคยทำ คลิปเกี่ยวกับ หลักของการสวดมนต์นะครับ ก็คือจะต้องเสียงดังฟังชัดนะครับ เสียงดังในที่นี้นะครับ ไม่ใช่ มันจะเป็นเส้นบางๆกันอยู่นะครับ ระหว่าง ดังกับ นกแก้วนกขุนทองนะครับ ดังในที่นี้คือความศรัทธาของเราจะต้อง ชัดเจนนะครับ เราจะต้องเสียงดังฟังชัดเปล่งออกมา เพราะว่าเสียงสวดของเราเนี่ยเป็นเสียงทิพย์จะดังขึ้นไปถึงสวรรค์นะครับ พวกกายทิพย์ต่างๆ ก็จะได้รับรู้ในการทำคุณงามความดีการสวดของเรานะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ เป็นเรื่องละเอียดนิดนึงนะครับ ก็คือการไหว้ การไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ต้องไหว้แบบถูกต้องนะครับ นิ้วมือนิ้วชี้นะครับ ต้องสัมผัสพื้นหน้าผากก็ต้องสัมผัสพื้นนะครับผมว่าทุกท่านก็น่าจะทำได้นะครับ แต่ถ้าใคร ไม่รู้ว่าเบญจางคประดิษฐ์ ที่ถูกต้องเป็นยังไงก็ ดูใน YouTube นะครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับ ก็ แถบอีกนิดนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเนี่ย เราควรแผ่เมตตานะครับ แต่ว่าเราควรแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อนนะครับ พอตัวเราเนี่ยมีบุญแล้ว ตัวเรามีบุญแล้วนะครับ เราถึงจะแผ่ไปให้คนอื่นได้นะครับ ก็คือแผ่ให้ตัวเราเองก่อนนะครับ ครับ ก็ เรื่องที่เรามาวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ มีโอกาสครั้งต่อไปก็จะลงรายละเอียดหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับบทสวดมนต์นะครับต่างๆนะครับ หรือว่าท่านใดต้องการบทสวดมนต์ก็สามารถไปดูคลิป ต่างๆได้นะครับ ที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับ แล้วก็ คลิปต่อไปไม่แน่จะรวมบทสวดมนต์ของ เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ รวมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ